ทำไม ภาพยนตร์ต้องบันทึกด้วยเฟรมเรท ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งสกัดดันแคน Channel ด้วยนะครับ เราจะมีสาระดีๆจากวงการบันเทิงที่รับรองว่าหาชมหาฟังที่ไหนไม่ได้ง่ายๆแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้มาด้วยคำถามที่ว่าทำไมหนังต้องถ่ายด้วย ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีนะครับ หลายๆคนคงคุ้นเคยคำว่าเฟรมเรทกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นเหล่าเกมเมอร์นะครับ ที่ต้องการการแสดงผลของเกมเนี่ย ในเฟรมที่จำนวนมากๆนะครับ อย่าง บางเกมก็ หกสิบ เฟรม บางเกมก็ว่าไปที่หลักร้อยเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งมีเฟรมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เกิดความนุ่มนวลของภาพมากขึ้นเท่านั้น แต่คำถามคือแล้วหนังทำไมถ่ายน้อยจัง ทำไมถึงถ่ายด้วย ยี่สิบสี่ เฟรม แล้วทีวีทำไม ยี่สิบห้า บางประเทศก็ สามสิบ แล้วบางตัวเลขก็ประหลาดเลย ก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด นี่มันคืออะไร ทำไมถึงมีทศนิยม แล้วตัว I กับตัว P ที่ตามหลังตัวเลขเหล่านั้นมันคืออะไร วันนี้มีคำตอบครับ ตอบคำถามให้สั้นที่สุดว่าทำไมหนังต้องถ่ายด้วย ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีก็คือมันเป็นเฟรมที่น้อยที่สุดเท่าที่มนุษย์เราจะรับรู้ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันนุ่มนวลอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าคำว่า motion picture หรือว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างชื่อมันบัญญัติไว้หรอกนะครับ มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า free phenomenon คือสมองเราเนี่ยจะปะติดปะต่อภาพนิ่งหลายๆภาพ แล้วก็ประมวลว่ามันเคลื่อนไหว เช่นไฟในแถบวงกลมนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่เกิดการปิดแล้วก็เปิดในลำดับที่ต่างกัน สมองเราเนี่ยเชื่อมต่อไฟเหล่านี้แล้วก็มองว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งความเร็วในการเปิดปิดตรงนี้นะครับ ที่จะทำให้สมองมองว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวก็คือ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อวินาที แม้จะ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน smooth นักนะครับ แต่สมองก็รับรู้ว่าโอเค มันเกิดการเคลื่อนไหว แต่การฉายภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเปิดปิดตำแหน่งแสง แต่มันคือ แสงตำแหน่งเดียวเลย แต่ ถูกการฉาย ในแต่ละภาพแต่ละภาพลงไป ซึ่งจะต้องสลับกับ ความมืดแล้วก็สว่างมืดแล้วก็สว่างนะครับ นั่นก็คือในระบบของชัตเตอร์นั่นเอง มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมี แถบดำๆเนี่ย บังระหว่างภาพที่สว่าง สิ่งนั้นน่ะเขาเรียกว่า flicker ซึ่งแน่นอนครับการฉายด้วย สิบถึงสิบสอง เฟรมต่อวินาทีเนี่ยมันทำให้เกิด flicker ที่ทำให้คนดูรู้สึกไม่สบายตานะครับ เพราะนั้นน่ะความเร็วก็ต้องเพิ่มขึ้น แล้วตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดล่ะ ที่ทำให้เราดูแล้วไม่เกิด flicker คือเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คืออยู่ที่ผู้ชายคนนี้ครับ คนที่คิดค้นกล้องภาพยนตร์คนนี้แหละ ก็คือโทมัสอันวาเอดิสัน เขาสรุปตัวเลขความเร็วในการฉายที่สมองเราจะสร้างภาพติดตาได้นานพอที่จะไม่รู้สึกว่าเกิดภาพดำขึ้นระหว่างเฟรมต่อเฟรมนะครับ นั่นก็คืออยู่ที่ สี่สิบแปด เฟรมต่อวินาที ก็ฟังดูไม่ยากนะครับ งั้นถ่ายที่ สี่สิบแปด เฟรม ฉายที่ สี่สิบแปด เฟรมเลย แต่ในความเป็นจริงฟิล์มมันแพงครับ แล้วการถ่ายที่ สี่สิบแปด เฟรมต่อวินาทีเนี่ย มันก็ต้องใช้แสงมากขึ้นด้วย ก็ต้องเพิ่มงบเพิ่ม cost มีผลกระทบไปหมด งั้นแทนที่จะถ่ายด้วย สี่สิบแปด เฟรม เราเปลี่ยนมาเป็นถ่ายที่ สิบหก เฟรม และฉายเฟรมละ สาม ภาพต่อวินาทีซะเลยง่ายกว่าไหม สิบหก คูณ สาม เท่ากับ สี่สิบแปด พอดีเป๊ะ เทคโนโลยีการฉายแบบนี้เรียกว่า Triple Blade Shutter ก็คือเครื่องฉายจะรันเฟรมอยู่ที่ สิบหก เฟรมต่อวินาทีนะครับ แต่ชัตเตอร์จะปล่อยภาพ หนึ่ง เฟรม สาม ภาพ สำหรับหนังขาวดำในยุคที่ไม่ใช่หนังเสียง ก็เลยอยู่ที่ สิบหก เฟรมต่อวินาที แต่กล้องยุคนั้นเนี่ย ใช้มือหมุน มันก็ไม่ได้ สิบหก เฟรมเป๊ะๆหรอก มันก็เลยทำให้เวลาคนดูเนี่ย เห็นการเคลื่อนไหวของภาพเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยปกตินักนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีเร็วมีช้าเวลาเราดูหนังที่ไม่มีเสียงนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันไม่มีเสียง แต่พอมายุคหนังเสียงเนี่ย ถ้าใครได้ดูคลิปของผมก่อนหน้าก็จะรู้นะครับว่า เอ่อ หนังเสียงเนี่ยเราจะต้องทำ Sound on Film Sound on Film ก็คือการถอดรหัสเสียงเนี่ยให้เป็นรหัสแสง แล้วก็ยิงลงไปบนฟิล์ม แล้วพอตอนฉายเราก็จะต้องถอดรหัสตรงเนี้ยให้เป็นเสียงอีกทีนึง ซึ่งการถ่ายด้วยมือหมุนที่ความเร็วไม่แน่ไม่นอนเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเสียงมันต้อง sync กัน นะครับ แล้วก็ สำคัญความเร็ว สิบหก เฟรมต่อวินาทีในการฉายแบบ Triple Blade Shutter เนี่ย มันเร็วไม่พอสำหรับการถอดรหัสแสงให้เป็นเสียงในการฉายนะครับ เพราะนั้นมันต้องเพิ่มความเร็ว และความเร็วที่ต้องเพิ่มขึ้นจาก สิบหก เฟรมต่อวินาที ควรเป็นตัวเลขเท่าไหร่ล่ะ เพราะว่าเป้าหมายในการฉายยังอยู่ที่ สี่สิบแปด เฟรมต่อวินาที การทำหนังเสียงก็ต้องเพิ่มเฟรมขึ้นจาก สิบหก ที่ฉายด้วย Triple Blade Shutter ออกมาเป็น สี่สิบแปด ก็ต้องเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ Double Blade Shutter ก็คือ หนึ่ง เฟรมฉายออก สอง เฟรม ก็คือ สี่สิบแปด หาร สอง ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะนั้นตัวเลข ยี่สิบสี่ มาตอนนี้ครับ ซึ่งระบบการถ่ายทำ ยี่สิบสี่ ฉาย สี่สิบแปด เนี่ย เริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่อยมา ยาวนานตลอดประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ จนเป็นที่คุ้นเคยกันว่าภาพยนตร์จะต้องถ่ายด้วย ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที ก็คือว่าง่ายๆก็คือเป็นตัวเลขที่ลงตัวที่สุดสำหรับ การถอดรหัสเสียง แล้วก็ยังได้ภาพออกมาเป็น สี่สิบแปด เฟรม ซึ่ง smooth สำหรับคนดูด้วย แต่พอยุคทีวีเข้ามานะครับ ความเสื่อมความนิยมในการดูภาพยนตร์ก็ก็เกิดขึ้น เพราะว่าการดูทีวีเนี่ยให้ความบันเทิงที่ง่ายแล้วก็ประหยัดกว่ามาก ซึ่งทีวีไม่ได้ฉายในระบบแบบโรงหนัง การกำหนด frame rate จึงไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับ flicker มาละ แต่เกี่ยวกับ refresh rate refresh rate ก็คือความเร็วในการประมวลภาพนั่นเองนะครับ ในอเมริกาใช้กระแสไฟ เอ ซี หกสิบ เฮิรตซ์ นั่นก็หมายถึงสามารถประมวลภาพในการฉายได้ หกสิบ ภาพต่อวินาที แต่ในระบบดั้งเดิม ของทีวีภาพจะถูกฉายแบบสแกนลงจอ เอ่อ เรียกว่า interlace นั่นคือการฉายเส้นบนกับเส้นล่างมาประกอบกันจนเกิดเป็นภาพหนึ่งภาพ ฉะนั้น หนึ่ง เฟรมที่ถ่ายมาเนี่ยจะถูกฉายเป็นบนกับล่างนะครับ ก็คือ upper fill กับ lower fill และความสามารถในการฉาย หกสิบ ครั้งต่อวินาที ก็คือสามารถยิง fill เนี่ยได้ทั้งหมด หกสิบ fill ต่อวินาที นั่นก็คือ สามสิบ คู่นั่นเอง สามสิบ คู่ก็คือ สามสิบ frame rate นี่แหละ ตัวเลขของ สามสิบ frame rate ต่อวินาทีจึงเกิดขึ้นในส่วนของอเมริกานะครับ ส่วนอื่นของโลกที่ใช้ไฟ เอ ซี ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ อย่างเช่นบ้านเรา ก็จะฉายอยู่ที่ ห้าสิบ fill ต่อวินาที หรือ ยี่สิบห้า คู่ ก็ได้ตัวเลขออกมาเป็น ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาทีนั่นเอง ระบบการฉายแบบ Interlace เนี่ยแหละที่เป็นที่มาของตัว I ที่อยู่หลังเจ้าตัวเลข frame rate เหล่านี้นะครับ แต่แน่นอนล่ะช่วงเวลานั้นของประวัติศาสตร์ทีวีคลองใจผู้ชมไปละ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็ซบเซาลง ทางรอดอีกทางหนึ่งของคนทำหนังก็คือเอาหนังเนี่ยไปฉายในทีวีหลังจากที่ออกโรงไปแล้ว ปัญหาก็คือหนังถ่ายด้วย ยี่สิบสี่ แต่ทีวีฉายที่ ยี่สิบห้า หรือไม่ก็ สามสิบ แล้วจะเอาไปฉายยังไงให้ภาพยัง smooth อยู่ คำตอบก็คือต้องปรับ speed แล้วก็แบ่งเฟรมให้ลงกับระบบ Interlace กล่าวคือต้องแบ่งเฟรมให้เป็นคู่บนกับคู่ล่างนั่นเองนะครับ การแบ่งฟิล์มเนี่ย เอ่อ ยี่สิบสี่ เฟรมให้มาอยู่ในระบบ PAL ที่ฉาย ยี่สิบห้า เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากมากนัก เพราะตัวเลขมันใกล้เคียงกัน ก็แค่เพิ่มความเร็วขึ้นให้ใกล้เคียง ยี่สิบห้า มากที่สุดนั่นก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ยี่สิบสี่จุดเก้าหก เฟรม ก็ตีกลมๆว่า ยี่สิบห้า ได้เลยแหละ อัตราการฉายก็จะฉายอยู่ที่ สองต่อสอง ก็คือ หนึ่ง เฟรมแบ่งเป็น สอง fill ก็คือบนล่าง แต่ถ้าฉายด้วยระบบ เอ็น ที เอส ซี สามสิบ เฟรมต่อวินาที ต้องลดความเร็วลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ดหก ที่เราสงสัยกันว่าไอ้ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ดหก ตัวเลขมาอย่างไง มาจากตรงนี้ครับ คำถามต่อมาคือ อ้าว แล้วทำไมลดความเร็วลงล่ะ มันยิ่งห่างจาก สามสิบ ไปอีกนะ ใช่ครับ แต่คนทำหนังคงไม่อยากปรับ speed ขึ้นไปที่ สามสิบ หรอก เพราะว่าคนดูคงจะเห็นการแสดงที่ดูประหลาดมาก มันคงจะดูเร็วพิลึกกัน เพราะนั้นน่ะ คนทำหนังก็เลยต้องหาตัวเลขที่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบสี่ เฟรมให้มากที่สุด แต่สามารถแบ่งเฟรมลงไปในระบบ fill ได้ ซึ่งความเร็วเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น สี่ เฟรมของหนังนะครับ จะสามารถจะเอาไปลงในระบบ fill ของ เอ็น ที เอส ซี สามสิบ เฟรมได้ ห้า เฟรม ก็คือใช้อัตราส่วน สามต่อสอง ก็คือ เอ่อ ฉายเฟรมแรก สาม fill เฟรมถัดมา สอง fill สาม fill สอง fill สลับกันไปอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูก็จะได้ดูหนังที่มีระบบการฉาย สามสิบ เฟรมต่อวินาที แต่ยังให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับ ยี่สิบสี่ อยู่นั่นเอง ปัญหาของระบบนี้ก็คือเมื่อเอาหนึ่งภาพเนี่ยมาแยกเป็นสอง field เนี่ยบางครั้งจะทำให้เกิดเส้นเวลาเกิดการเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับซึ่งมันก็รำคาญลูกตาพอสมควรแต่เราก็ดูกันมายาวนานแล้วก็คุ้นเคยกับการเห็นเห็น field แบบนี้นะครับ ภายหลังเนี่ยพอการฉายเปลี่ยนการ pan scan ในแบบเดิมที่เป็น interlace เนี่ย ที่เป็นสอง field ก็ถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ระบบนี้เรียกว่า progressive ซึ่งการ สแกนแบบ progressive ก็คือการสแกนเส้นเดียวไปเลยจากบนลงล่าง และไอ้ progressive เนี่ยแหละที่เป็นที่มาของตัว P ที่อยู่หลังเลข frame rate ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตัวเลข frame rate เนี่ยเกิดขึ้นบนข้อจำกัดของยุคสมัย แต่ก็เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ชมนะครับคนทำหนังก็พยายามหา ทางออกที่ดีที่สุดจนจนมาเป็นตัวเลข ยี่สิบสี่ เฟรมในอดีตนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันยุคดิจิตอลข้อจำกัดเหล่านั้นก็ถูกพังทลายลงไป ผู้สร้างหลายคนก็พยายามจะหาจุดลงตัวใหม่ๆให้กับ frame rate ในยุคปัจจุบันเคยมีหนังอย่าง The Hobbit ที่ถ่ายที่ สี่สิบแปด เป๊ะๆตามสูตรของเอดิสันเลยหรือ Gemini Man ที่ถ่าย High Frame Rate ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที แต่คนดูกลับไม่ค่อย happy รู้สึกเหมือนดูหนังทีวีมากกว่าหนังโรง คือมันเป็นความรู้สึกของคน ยุคยุคเรานะครับยุคผมก็ว่าว่ายุคผมแล้วกัน ว่าหนังเนี่ยมันต้อง smooth ประมาณนี้แหละถ้ามัน smooth กว่านี้เราจะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนถ่ายด้วยวิดีโอเหมือนหนังทีวี แต่สุดท้ายอ่ะเราไม่มีทางจะรู้หรอกนะครับว่า frame rate ที่เหมาะสมกับภาพยนตร์เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไปมาก การรับชมเนี่ยมันก็มากกว่าการดูในโรงหนังนะครับหรือว่าดูในโทรทัศน์เพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีอุปกรณ์การดูมากมายหลากหลายนะครับแล้วก็ข้อจำกัดในเรื่องของค่าฟิล์ม ค่าเฮิร์ตซ์ในการส่งสัญญาณก็ไม่มีอีกต่อไปคนดูก็ผลัดเปลี่ยนยุคสมัยไปคนทำหนังก็จะต้องหาจุดลงตัวให้ได้ละครับว่า frame rate ไหนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับมาตรฐานของภาพยนตร์ในอนาคต ขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ